สวัสดีค่ะ พบกับสีอีกแล้วนะคะ กับ chalet รอบรู้เรื่องงานไม้ค่ะ วันนี้นะคะสีจะพาทุกคนมารอบรู้เรื่องไม้สักกันค่ะ พามาไกลถึงที่จังหวัดน่านอำเภอสันติสุขกันเลยค่ะ ไม้สักนะคะก็เป็นอีกหนึ่งไม้ที่มีประโยชน์ และก็มีคุณค่าและแถมยังเป็นไม้เศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทยอีกด้วยค่ะ ก็จะพาทุกคนมาดูโปรเจกต์ที่เกิดจากการร่วมมือกันของบริษัท chalet ชุมชนและศูนย์วนศาสตร์ชุมชนเพื่อคนกับป่า หรือว่ารีคอปค่ะ ซึ่งในโปรเจกต์นี้นะคะก็จะเป็นการช่วยส่งเสริมนะคะ การปลูกไม้สักและก็การส่งเสริมอาชีพให้กับชุมชนค่ะ มาดูกันว่าโปรเจกต์ที่น่าสนใจนี้นะคะ จะเป็นอะไรมาติดตามชมกันนะคะ
ตอนนี้นะคะสีก็อยู่กับชาวบ้านนะคะที่ประกอบอาชีพนะคะปลูกต้นสักนะคะ ก็อยู่กับพี่เจเจนะคะ แล้วก็พี่ชานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็จะให้พี่ช่วยอธิบายถึงที่มาที่ไปนะคะ ของการปลูกต้นสักนะคะ
แรกเริ่มเดิมทีสันติสุขนะคะก็จะเป็นพื้นที่เขาซะส่วนใหญ่ ก็คือเราก็มีการได้รับการสนับสนุนตั้งแต่ปี 2535 จากรัฐบาลนะคะ
อืมค่ะ
ให้ปลูกไม้สัก ก็คือต้นไร่ปลายนาเราก็ทำการกสิกรรมตามปกติ แต่พอรัฐเข้ามาส่งเสริมให้ปลูกไม้สักเพื่อเป็นไม้เศรษฐกิจ ตอนนี้ก็เกือบครบ 35 ปีแล้ว แล้วก็ปีนี้โชคดีที่มีบริษัท chalet นะคะ เข้ามาสนับสนุนแล้วก็มีรีคอปอะค่ะ เข้ามาให้ความรู้ทำโครงการหลาย ๆ โครงการเพื่อให้กลุ่มชาวบ้านเรายืนยันได้รู้สิทธิ์ของการทำไม้สักให้เป็นประโยชน์ จากที่เคยเราต้องเหมาสวนขายเงี้ยเราก็มาตัดสาง เอาไม้ตัดสางเนี้ยมาทำเครื่องเล่นสนามทำไมถึงต้องปลูกไม้สักพื้นที่ของเราเหมาะสมค่ะ ก็คือพื้นที่เราเป็นป่าเป็นเขา มันไม่ค่อยมีพื้นที่ราบสักเท่าไหร่นะคะ ก็เลยส่วนมากไม้ที่ปลูกแล้วก็โตเร็วก็คือไม้สักอะค่ะ ไม้สักของเราดีกว่าที่อื่นยังไง ปกติสมัยก่อนเนี่ยใครที่พูดถึงไม้สักทองเขาต้องคิดถึงแพร่
อ่าค่ะ
แต่ตอนนี้ต้องคิดใหม่ละค่ะ <laughs> เพราะไม้สักของเราที่สันติสุขนี้ เป็นไม้สักที่ลายสวยคุณภาพดี เนื้อดี ต้องมาดูเองค่ะ <laughs> ถึงจะรู้ว่าดียังไง
โอเค <laughs> อย่างต้นนี้นะคะจะเป็นลักษณะต้นที่มีลำเล็กนะคะแล้วก็เราจะทำยังไงกับต้นที่มีลักษณะเล็กแบบนี้
เราก็จะดูนะคะ ลักษณะต้นก็คือต้นนี้ มันยังไม่ได้ขนาดใช่ไหมคะ จริงๆเราจะต้องให้มันมีเส้นรอบวงที่แบบใหญ่กว่านี้
อืม
คือตัวเนี้ยมันไม่สมบูรณ์ใช่ไหมคะ เราก็ต้องตัดสางมันนะคะ ตัดสางเอา
ตัดสาง
ใช่ถ้ามันมีแง่งออกมาเนี้ยเราก็ตัดสางมัน
ค่ะ
มันก็จะทำให้ต้นเนี้ย ดูใหญ่ดูชะลูดขึ้นไปไม่ มันจะเหมือนต้นเนี้ยค่ะ ต้นนี้คือ ไม่มีกิ่งแล้วค่ะ ก็คือตัดสางแล้วดูแลมัน มันก็จะมีความสมบูรณ์
อ
เส้นรือบวงมันก็จะใหญ่
ม
ถ้าเส้นรอบวงใหญ่เนี่ยก็คือเวลาเราตัดขายอ่ะ มันจะได้ราคาดีกว่า ปกติไม้ที่ไม่ได้ขนาดเนี้ย บางทีเราตัดทิ้ง แต่ก็คือเอาไปทำถ่านไปทำอะไรอย่างเงี้ย ก็คือไปทำขายภายในชุมชนก็คือไม่สามารถ ออกไปใช้ข้างนอกได้ ก็ทีนี้ก็คือมาปรึกษากันในกลุ่มนะคะ แล้วก็มีพี่เลี้ยงก็คือรีคอปนะคะ เข้ามาช่วยทำโครงการ แล้วก็บอกว่า เอ้ย ถ้าต้นขนาดเล็กเนี้ย เราก็ขายไม่ได้ราคา เราจะทำยังไง
อืม
พอดีรีคอปมี partner ก็คือ chalet นะคะ
ใช่ค่ะอืม
เขาก็ไปปรึกษาทีม chalet เขาก็บอกว่า เฮ้ย ขนาดเนี้ยพอเหมาะเลยที่จะเอาไปทำของเล่นสนาม ก็เลยแบบเกิดโครงการ <laughs> ที่เราทำเครื่องเล่นสนามมาก็คือไม้ขนาดเนี้ยเราสามารถเอามาทำราคาได้
อ่า
แล้วก็ทำให้มันมีราคามากขึ้นปกติก็คือไม้อ่ะจะโดนพ่อค้าคนกลางซื้อไปในราคาที่เหมาสวน 25 ปีต้นหนึ่งอ่ะ คิดเฉลี่ยแล้วตกต้นละ 250 บาท แต่พอมีโครงการนี้ขึ้นมา chalet เขาก็ให้เรากำหนดราคา แล้วก็ทำเสนอขายทำให้ราคาที่ปกติที่มันต่ำมากๆ ก็ทำให้ชาวสวนยิ้มได้อะค่ะ
สวัสดีค่ะคุณดักนะคะคุณดักนะคะเป็นทีมอยู่ใน
สวัสดีค่ะ
RECOP นะคะก็วันนี้ก็จะพาเรามาดูถึงโปรเจกต์นะคะที่เราทำร่วมกันนะคะระหว่าง chalet RECOP แล้วก็ชาวบ้านเนอะก็จิเคยได้ยินมาว่านะคะว่าการตัดไม้เนี่ยนะคะมันก็หลายคนก็คิดเลยนะว่าการตัดไม้เนี่ยเท่ากับการทำลายป่าทุกคนก็คิดตัดไม้ทำลายป่าเด็กๆก็จะถูกสอนมาแบบนี้แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะหลายคนก็อาจจะเข้าใจผิดเนอะในประเด็นนี้คุณดักมีความคิดเห็นว่ายังไงในเรื่องของการตัดไม้คะ
อืม จริงๆแล้วการตัดไม้การใช้ประโยชน์จากไม้ค่ะจะเป็นการเพิ่มความสามารถในการเก็บกักคาร์บอนของอยู่แล้วค่ะสมมติว่าจริงๆทุกคนรู้อยู่แล้วว่าต้นไม้มีหน้าที่ในการสังเคราะห์แสงเพื่อเก็บกักคาร์บอนอยู่ในเนื้อไม้ช่วยลดโลกร้อนให้ออกซิเจนที่ดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะฉะนั้นภาพของการตัดไม้ตัดต้นไม้ออกไปเนี่ยก็เลยจะถูกมองแบบเป็นภาพในแง่ลบเสมอ
อืม อื
แต่ความจริงอะถ้าเราต้นไม้เขามีความสามารถในการเก็บกักคาร์บอนใช่ไหมคะแล้วเราเอาเนื้อไม้ตรงนั้นอะ
ค่ะ
มาใช้ประโยชน์ในรูปของเล่นสนาม ผลิตภัณฑ์อื่นๆทำบ้านทำเฟอร์นิเจอร์หรืออะไรก็ตามน่ะมันเป็นการเก็บกักคาร์บอนในรูปของของใช้ในรูปของผลิตภัณฑ์ใช
รูปแบบอื่นแปรรูปเป็นรูปแบบอื่น
่ ใช่แต่ในขณะเดียวกันหลังจากที่เราตัดไปแล้วอะค่ะแล้วชาวบ้านรู้สึกว่าเฮ้ยตัดแล้วได้ราคา เขาก็ปลูกอีกหรือตัดใช้แล้วมีการปลูกทดแทนอะมันจะเป็นการเพิ่มโอกาสให้เกิดการเติบโตของต้นไม้ชนิดใหม่ๆซึ่งจริงๆแล้วมันมีการค้นพบมาแล้วค่ะการวิจัยได้ค้นพบมาแล้วว่าต้นไม้ต้นเล็กๆที่ปลูกใหม่ๆเนี่ยความสามารถในการดูดซับคาร์บอนในการดูดเข้ามาเพื่อการเจริญเติบโตของเขาอะมากกว่าต้นใหญ่ๆด้วยซ้ำ ฉะนั้นมันจึงอยู่ที่ว่าเราจะจัดการมันยังไง ก็เลยจริงๆแล้วเพื่อการเก็บกักคาร์บอนช่วยโลกใบนี้ให้เย็นขึ้นเลยเนาะการสนับสนุนการใช้ผลิตภัณฑ์จากไม้ต่างๆเนี่ยมันเป็นการช่วยงานด้านเก็บกักคาร์บอนในทางหนึ่งด้วยเช่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ในประเด็นนี้นะคะก็จะสอดคล้องกับผลิตภัณฑ์ของ Chalet เลยนะคะก็หลายคนก็ที่เคยดูคลิปสีเนาะสีก็จะพูดเสมอว่าผลิตภัณฑ์จาก Chalet เนาะทุกอย่างมาจากไม้จากป่าปลูกก็อย่างที่นี่นะคะการที่เข้ามาช่วยพัฒนาชุมชนและนำของเล่นเนี่ยของเล่นต่างๆก็มาจากไม้เป็นไม้จากป่าปลูกเนาะการที่เราตัด เท่ากับเราปลูกเพิ่มเพื่อเป็นการรักษาห่วงโซ่อาหารนะคะแล้วก็รักษาสมดุลให้กับทรัพยากรเนาะมันไม่ทำให้ตัดแล้วก็หาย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 ไปแต่ทำให้มันทดแทนแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ
อย่างความร่วมมือหนึ่งที่ทาง Chalet ทำร่วมกับชุมชนนะคะก็คือ อย่างที่พี่เจเจเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นะคะว่าถ้าตัดต้นไม้แล้วทางชาวบ้านมีอำนาจในการกำหนดราคาที่เขาพึงพอใจใช่ไหม ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีความร่วมไม้ร่วมมือเนี่ยค่ะก็มีข้อตกลงนึงว่าในเมื่อชาวบ้านใช้ประโยชน์ตัดต้นไม้1ต้นไปแล้วอ่ะ ก็จะมีการปลูกทดแทน2ต้น เป็นไม้ป่าเนาะปลูกทดแทน2ต้นก็จะเป็นชนิดเดิมก็ได้ชนิดใหม่ก็ได้หรือปลูกทดแทน1ต้นแต่ว่าเลี้ยงหน่อเพราะว่าต้นสักมีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งคือหลังจากตัดไปแล้วมันจะมีหน่อใหม่อะเติบโตขึ้นมาทดแทนอะไรเงี้ยซึ่งตอนที่มันเติบโตมันก็มีความสามารถในการดึงดูดเก็บกักคาร์บอนเหมือนกันฉะนั้นเราก็ยังแบบรักษาฟังก์ชันของการเป็นต้นไม้ที่เก็บกักคาร์บอนหรือดูดซับคาร์บอนนี้ไว้อะไรเงี้ยค่ะ
หลังจากที่สีได้พูดคุยกับชุมชนและทางรีคอปนะคะ ก็ได้ทราบเรื่องราวเกี่ยวกับไม้สักตั้งแต่กระบวนการและปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น จนนำไปสู่โครงการ ที่นำไม้สักมาแปรรูปให้เป็นผลิตภัณฑ์ของเล่นที่ได้รับความร่วมมือจาก Chalet ค่ะ นี่ก็คือผลิตภัณฑ์ของเล่นนะคะ ที่ทำขึ้นมาเรียกได้ว่าน่าเล่นมากเลยนี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะ เพื่อจะนำไปพัฒนาต่อและผลิตเพื่อให้เกิดรายได้ให้กับชุมชนต่อไปค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ยังไม่ใช่ตัวแบบ final เนอะเป็นตัวที่มีการพัฒนาตอนนี้อยู่ในขั้นตอน develop แบบนะคะ เพื่อที่จะออกมาเป็นตัวของเล่นเนอะก็โอ้โหก็น้องๆนะคะ ก็เล่นกันแบบสนุกสนานเลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งของเล่นที่แบบว่า น่าเล่นมากเห็นเองแล้วก็ยังอยากจะเข้าไปเล่นเลยนะคะ ผู้ใช้งานของเล่นจริงของเรานะคะ ก็ต้องเป็นน้องๆนะคะ ที่เล่นกันเป็นประจำเลยในช่วงที่สถานการณ์ปกติเนอะของโรงเรียน เป็นยังไงบ้างคะของเล่นไม้ชนิดนี้
สนุกค่ะ
อ๋อแล้วหนูมาเล่นทุกวันเลยไหมคะเล่นบ่อยไหมคะ แล้วชอบอันนู้นกับอันนี้ชอบอันไหนมากกว่ากัน
อันนี้ค่ะ
แล้วเวลาเล่นเล่นยังไงคะอันนี้สอนพี่ได้ไหมเล่นยังไง
อยากเล่นอ่ะ คือไหน
<laughs> น้องบอกว่าปีนเหมือนลิงนะคะอันนี้ <laughs> แล้วสมมติว่าถ้าเกิดอยากให้มีของเล่นแบบเป็นของเล่นไม้แบบนี้อีกอ่ะ น้องๆอยากได้แบบเป็นแบบไหนคะชิงช้าไหมชิงช้าอยากเล่นไหมคะ ชิงช้าเนาะ โอเคเดี๋ยวเราก็ไปช่วยกันพัฒนาเนอะแล้วเดี๋ยวทำมาให้เล่นกันขอบคุณค่ะ <laughs> อันนี้เป็นไงบ้างคะสนุกไหม
สนุกค่ะ
อันนี้พอเราเล่นแล้วเรารู้สึกว่ามันช่วยอะไรเหรอ
ช่วยการทรงตัว
อ๋อช่วยการทรงตัวเนอะ ไหนโชว์สิ
ตีวิธี
ทรงตัว
อากาศกะ
นี่นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกของเล่นนะคะ ที่นอกจากจะให้ความสนุกนะคะ แล้วก็เด็กๆก็ได้เสริมทักษะเนอะในเรื่องของสมรรถภาพทางร่างกายกัน เด็กๆก็ enjoy เลยต้องบอกว่าพัฒนาการของเด็กนะคะ เป็นเรื่องสำคัญเนอะที่เราจะต้องใส่ใจและยิ่งเด็กๆนะคะ ได้อยู่กับ วัสดุของเล่นที่เป็นธรรมชาตินะคะ การสัมผัสการรับรู้ถึงธรรมชาติ แล้วก็การจับต้องเนี่ยก็จะช่วยส่งเสริมทั้งการเรียนรู้แล้วก็ทั้ง IQ EQ เนอะของเด็กๆให้พัฒนาแล้วก็ดียิ่งขึ้นค่ะ และอีกที่หนึ่งนะคะที่สิจะพาทุกคนนะคะ ไปดูก็คือโรงแปรรูปไม้สักค่ะที่ชาวบ้านนะคะ ใช้แปรรูปทำของเล่นค่ะ ซึ่งเมื่อกี้นะคะก็พาไปดูแล้วนะคะ เด็กๆก็เล่นกันของเล่นนะคะน่าเล่นมากเลย เรานะคะ ขนาดโตขนาดนี้เห็นแล้วยังรู้สึกว่าอยากจะลงไปเล่นเองเลยค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าแปรรูปนะคะนำไม้สักมาใช้เนี่ยเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ด้านหลังนะคะก็เป็นบริเวณโรงแปรรูปไม้สักนะคะ ในชุมชนนะคะ พื้นที่แห่งนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ วิสาหกิจชุมชนนะคะ ที่ชาวบ้านร่วมมือกันนะคะ เวลามีออเดอร์เกี่ยวกับไม้สักเข้ามานะคะ ชาวบ้านก็จะมาร่วมทำนะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ผลิตจากไม้สักเนาะก็ ในบริเวณแห่งนี้นะคะ ก็มีผลิตภัณฑ์มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้นะคะ หรือว่าไม้แปรรูปที่เป็นไม้สักเนอะก็ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ สั่งผลิตผลิตภัณฑ์จากไม้สักนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาเลยเนอะไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์นะคะ หรือว่า ของเล่นที่ทำผลิตจากไม้สักนะคะ ที่ร่วมมือกับ chalet ก็ได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะกับเรื่องราวของไม้สักสีก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจผลิตผลิตภัณฑ์นะคะ จากไม้สักไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์หรือว่าของเล่นสนาม ก็สามารถติดต่อเข้ามายัง chalet ได้เลยนะคะ มาร่วมกันสนับสนุนไม้สักจากชุมชนกันค่ะ คลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็หวังว่าโอกาสหน้าเราจะได้พบกันอีกค่ะ สวัสดีค่ะ